เดือนแรกๆก็งงๆอยู่ไม่ค่อยกล้าพูดกับใคร2-3วันแรกเขามีระบบ buddy ครับมี assign คนมาช่วยพารอบโรงเรียนที่ไหนคือที่ไหนใช้เว็บไซต์ที่เขาใช้สั่งการบ้านยังไงอะไรแบบนี้ครับ
ค่อนข้างอุ่นใจคือ host ดูแลแบบเหมือนแม่เลย
สวัสดีครับผมชื่อบีคอนเรียนอยู่ Year 10 ที่ Glenunga International High School อยู่ที่เมือง Adelaide ใน Australia ครับ การอยู่ในสภาพแวดล้อมใหม่ในระบบการศึกษาของต่างประเทศในแบบ Australia เขาแบบเน้นโฟกัสคนละอย่างกับแบบไทยเน้นการสอบเน้นการใช้ skill ทำงานเป็นโครงงานที่แบบสามารถอธิบายได้เขามีแบบ criteria มาต้องทำอันนี้อันนี้เขาจะบอกเลยแบบ A หรือ B เราควรจะถึง standard ไหนอ่านพยายามทำให้ตรงถึงที่เขาอยากได้ครับ
จะมีแอปพลิเคชันชื่อ daymap ในทุกๆโรงเรียนนะคะ คือจะเข้าไปในนามผู้ปกครองกับนักเรียน นักเรียนก็จะดูว่าจะต้องมีงานอะไรไทม์ไลน์ที่จะต้องส่ง ส่วนผู้ปกครองก็จะเห็นว่าเด็กทำการบ้านอะไรไป แล้วคุณครูคอมเมนต์ว่าอะไร ใกล้ชิดมากค่ะ ใกล้ชิดในทุกๆวิชาเลยค่ะ
เดือนแรกๆก็งงๆอยู่ไม่ค่อยกล้าพูดกับใคร2-3วันแรกเขามีระบบ buddy ครับมี assign คนมาช่วยพารอบโรงเรียนที่ไหนคือที่ไหนใช้เว็บไซต์ที่เขาใช้สั่งการบ้านยังไงอะไรแบบนี้ครับส่วนมากผมก็ใช้ความรู้ภาษานะครับก็ไปแบบ engage เวลาเขาคุยกันในห้องหรือตอบคำถามแล้วก็พยายามหาคนที่เหมือนแบบมีจุดเป้าหมายคล้ายๆเรามาคุยกันด้วยมาจะเป็นกลุ่มกันนะครับ ตอนเริ่มก่อนเปิดเรียนนะครับก็พาไปซื้อชุดเวลาแบบผมมีปัญหาอะไรผมก็ไปปรึกษาเขาได้ host นะครับสามีเขาปั้นหม้อเป็น hobby ของเขาช่วงปิดเทอมนี้ก็ก่อนกลับมีสอนทำเป็นรูปปั้นเล่นก็มีไปแบบ
เยอะเนาะ
tourist ตามที่ในเมืองนะครับมีแบบอุทยานมี Morialta Falls ที่ไปแบบน้ำตกไปเดินป่ากันครับก็
มีไป camping ด้วยเนาะ
มีไป camping กับครอบครัวเขาด้วย
กางเต็นท์ ค่อนข้างอุ่นใจคือ host ดูแลแบบเหมือนแม่เลย คือแรกๆอ่ะแม่ก็จะเป็นห่วงเนาะเขาก็จะ communicate กับแม่ถามว่าบีคอนทานอาหารชอบอะไร แล้วมีอะไรก็จะส่งมา direct คุณแม่ด้วย หรือแบบกางเกงน้องหลุดขาดอย่างเงี้ยบอกเขาได้ น้องไม่สบายไอเขาก็จะแบบดื่มชาคือเขาดูแลน้องดีมากค่ะ
มันจะเป็นเมืองที่แบบค่อนข้างเล็กกว่าเทียบกับซิดนีย์กับเมลเบิร์นนะครับแต่ว่าก็มี facility อะไรเยอะมีแบบ public transport มีระบบรถเมล์ไปที่ไหนไปได้อย่างง่ายได้ครับ ไม่ยากเลยเรามาประสบความสำเร็จได้หากลุ่มคนที่เราสามารถแบบอยู่ด้วยคุยด้วยได้ตั้งใจเรียนตั้งใจทำงานแบ่งเวลาดีๆแล้วผมว่าแบบสบายครับ
คุณแม่แบบอุ่นใจคือไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรทักพี่ๆไปแป๊บเดียวพี่ๆก็ตอบแล้วจำคำพี่ๆที่ให้คำแนะนำน้องได้เลยว่าก่อนไปอ่ะเวลาเด็กไปแล้วจะเหมือน U curve เนาะคือไปสักเดือนหนึ่งอ่ะจะแบบ U ลงเนาะจะ U จะมากจะน้อยคือแล้วแต่เด็กแบบสักพักเขาจะขึ้นมาได้ค่ะอาจจะมี homesick อะไรหน่อยแต่ผมว่าคิดว่าแค่ตอนนี้คือเรามีการ communication ที่ดีขึ้นการคิดถึงบ้านอะไรจะน้อยลงค่ะแล้วเด็กจะปรับตัวได้ในไม่ช้า
วางแผนการเรียนที่ใช่ โรงเรียนที่ชอบบุตรหลานของคุณโดยเฉพาะปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านการดูแลนักเรียนไทยการศึกษาต่อมัธยมต่างประเทศ
สำหรับ ปรึก ใน กว่า
23 ปีแล้ววันนี้ Line @CETA โทร 2 712 300
ได้ ที่ หรือ 0 5